เฮ็ดกินอยู่นาแต่ว่าสวนนี่ห้าสิบไร่แม่เลิกเลย
ให้กินซื้อ เผาเลย อ่ะเดี๋ยวแม่เพิ่นสิ เปิดไปเบิ่งนะครับบ่อหนึ่งอ๋อวนหน่อยนะครับนะ
จ้ะ สองร้อยคู่จ้ะ
สองร้อยคู่
จ้ะ
ป้าถูกวันหน่อยเลยนะครับผมดูว่าบ่มีหยัง
จ้ะมีจ้ะเขาลี่เย้าเว้น
เอ๊ะน่ารักดีครับ
นั่นน่ะ
มันธรรมดาเด้อครับเนี่ย
จ้ะ ปูนิ่มถ้าเป็น
อุ้ย นิ่ม <laughs> นิ่มมาก
ปูนิ่มแบบนี้พวกเขาขายกิโลละพัน แม่เฮ็ดเป็นบ่อคอดเลยบ่ต้องไปอนุบาลในกะละมังในอิฐในปูนมันจังได้หลาย
ปล่อยไว้เลยครับตามธรรมชาติ
นี่บ่นี่
โอ้ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเบิ่งอีสานบ้านเฮาครับวันนี้ครับผมมีโอกาสมาเยี่ยมมาหยามมาเบิ่งนะครับ ปูนาครับอยู่ที่ฟาร์มของคุณแม่พรเพ็ญนะครับ ไปพบไปพ้อเพิ่นเลยครับผมสวัสดีครับแม่ครับ
จ้า อ่าหวัดดีจ้า
สวัสดี ครับแม่รบกวนแม่แนะนำตัวให้ท่านผู้ชมเขาได้ฟังนะครับ
หวัดดีค่ะ จ้า จ้าไอ ฉันยายพรเพ็ญบุตรตาถ้ำเด้อจ้าบ้านปูนาอุดรธานีเฮานี่ละมาเลี้ยงปูให้มันเบิดหนี้เบิดสินน้ำกันจ้า
โอ้ครับบอกเป็นแต่อยากเลี้ยงน้ำจังครับ
จ้า จ้าเลี้ยงปูมันเบิดหนี้เบิดสินน้ำกัน ผู้ใด เลี้ยงก้อนหมู่ผู้นั้นก็ได้เงินก้อนหมู่เด้อจ้า
อืมครับ
จ้า
แม่มีเบอร์ติดต่อเบอร์อิหยังครับผมถ้าผู้ใดสนใจ
อ่าคันสนใจก็ติดต่อแม่พรมาศูนย์แปดหนึ่ง เจ็ดหกเก้า แปดเก้าแปดเจ็ดจ้า
ครับผม
จ้า
อ่ะเดี๋ยวแม่เพิ่นสิ เปิดไปเบิ่งนะครับบ่อหนึ่งอ๋อวนหน่อยนะครับนะ
จ้า จ้านี่จะอ่า มันเพิ่นก็สิมาหลบอยู่จั่งซี้ล่ะพ่อแม่พันธุ์เพิ่นจะสอบเงียบๆอยู่ผู้เดียว
อืมครับ
จ้ะ เพิ่นจะบ่ค่อยออก ออกมาเพ่นพ่าน
ครับ คือ
ยามมื้อเว้นมันลี้
ในบ่อนี่เขามีพ่อแม่พันธุ์จักหลายปานใดจักโตครับ
อ๋อบ่อนี่ประมาณสองร้อยคู่จ้ะ
สองร้อยคู่
จ้ะ
ป้าถูกมันหน่อยเลยนะครับผมดูว่าบ่มีหยัง
จ้ะมีจ้ะเขาลี่ยามเว้น
มันฮ้อนแดดฮ้อนหยังนะครับเนาะ
จ้ะเขาหลบตามธรรมชาติของเขา
ครับ
จ้ะ
บ่อนี่สองร้อยคู่นะครับเนาะ
จ้านี่ล่ะปูสายพันธุ์กำแพงกับพระเทพ นู่นนิดเอาไปใส่ปูนิ่มได้หั่น ปูลอกคราบไม้หั่น
ตัวนี้ตัวนี้ราคาบะ
จ้ะนั่นมันคือปูนิ่ม
ปูนิ่มครับที่เขาว่ากินปูนิ่มนะครับเนาะ
ปูนิ่มพอเข้ากิโลละพันจ้ะ
โอ้
เออเอาให้อ้ายเบิ่ง ออกปั๊บเพิ่นต้องหลบถ้าบ่หลบเขาสิกินเพิ่น
เอาอยู่เป็นก็อยู่บ่เดียวนะแยกตัวมา
จ้ะนี่คือปูนิ่ม
ปูนิ่มครับ ครับต้อง
ปูนิ่มถ้าเป็น
อุ้ยนิ่ม <laughs> นิ่มมาก
ปูนิ่มแบบนี้พวกเขาขายกิโลละพัน
เดี๋ยวพันนะครับเนาะ
จ้าถ้าเป็นตัวเมีย ตัวเมียแบบนี้ ถ้าใส่น้ำสาหรือว่าน้ำเหนือผิวดินเลี้ยง
ครับ
ประมาณสามสิบนาทีเพิ่นลอกคราบแล้วเพิ่นจะขึ้นผสมพันธุ์ได้เลยจ้ะนี่
อืม
ตัวเมีย จ้ะ นี่คือคราบเพิ่น นี่คราบเพิ่น
ครับเพิ่นเอาไปใช้ประโยชน์ได้บ่ครับเนี่ย
ได้จ้ะคราบเพิ่นนี่สิได้ประโยชน์หลายอย่าง อ่าเพิ่นเขาเจ้าสิมาซื้อไปเฮ็ดอ่าไข่ตัวซ่านแล้วก็เฮ็ดแนวท่าหนาซุ่มหนาเหี่ยว
อืม
จ้ะแล้วเฮาก็เอาไปตากแดดมาบดให้ปูกินเป็นอาหารเสริมกระดองเขาเป็นแคลเซียม
ครับ
จ้ะเขาเจ้ามาขอซื้อกันกิโลละพันนี่
โอ้
จ้ะกระดองมันนี่กับกับกับคาบมันนี่ตากแห้งๆแล้วขาย จ้ะ
แต่ละมื้อมันมันได้หลายบ่ครับอันที่ว่าลอกคราบเนี่ยเราไปเราเก็บเนี่ย
อ่ามันก็ มันก็บ่หลายจ้ะแต่ว่าเฮาก็เก็บสะสมไปเรื่อยๆนั่นนั่นทับขาเด็กน้อย
เก็บสะสมลักษณะใดครับแม่ เอาไปแช่
นี่แล้วถ้ามันมีมันมีประมาณมื้อละโลเฮาก็เก็บตากแดดไว้แห้งแล้วเฮาก็
บ่ครับ
แพ็ค
อืมเก็บตากแดดเนาะ
จ้ะ แต่สำหรับอยู่นี่เฮาบ่ได้ขายเพราะว่าเฮาผลิตใช้เองเป็นอาหารปู
ครับ
จ้ะ เอาขึ้นไปให้ไว้ก่อน
แม่น ผม ผมอยากรบกวนอันแม่เล่าสู่ฟังนะครับสำหรับผู้ที่ต้องการที่เริ่มต้นใหม่อะครับในการเลี้ยงปูนี่เราต้องเริ่มจากตรงใดแน่ครับ
อ่า อ่า ถ้าเริ่มต้นใหม่บ่ต้องใช้เงินหลายเด้อ
ครับ
เริ่มต้นใหม่ อ่า ซื้อพ่อแม่พันธุ์ปูไปลองเบิ่งจักสิบคู่ก่อน
สิบคู่นะครับ
จ้า ตามตามทุนเรามีไปเลี้ยงเบิ่งจักอาทิตย์สองอาทิตย์มันตายน้อยลงก็ถือว่าเลี้ยงได้จั่งสั่งเพิ่ม
อืม
จ้ะหาเบิ่งฟาร์มที่เพิ่น อ่าเชื่อถือได้มั่นใจเราจั่งบ่ได้เสียเงินเสียความรู้สึกเด้อ
ครับ ก็คือเราเอาไปสักสิบคู่เอาไปเลี้ยงเฮ็ดบ่อขึ้นมานะครับแม่เนาะ
จ้ะ แม่น
แล้วก็ให้มันมีหม้องสำหรับล้างชำระเพิ่นว่าเอิ้นว่าหม้องถิ้มน้ำนะครับเนาะแม่นบ่หรือนะ
แม่นหม้องระ
ระบบระบบไอ้ระบายน้ำอ่าปล่อยน้ำนะครับ
ปล่อยน้ำอ่านี่คือระบบ
ครับ
ปล่อยน้ำ
แล้วก็ก็เลี้ยงไว้ทีนี้มันสิ มันก็สิอยู่ของมันเองด้วยวิธีการการให้อาหารมันบ่ครับแม่เวลาอยู่กินจั่งใดนี่
อ่า เราสิเอาไว้แบบนี้ยามมื้อเช้าเราสิให้เป็นหญ้าเนเปียเป็นใบตองกล้วย
ครับ
เป็นข้าวเป็นบางมื้อจ้ะ
อืม
แล้วก็เป็นผลไม้ ช่วงบ่ายบ่ายเราสิให้หัวอาหารปลาดุกเม็ดให้เขากิน อ่า มื้อละเที่ยหัวอาหารปลาดุกเม็ดจ้ะ
ครับ
เฉลี่ยให้เขากินตัวละแปดเม็ด
ก็ส่ำนี้ก็ถือว่าเขาก็เขาอยู่ได้อะเนาะในวิธีการเลี้ยงได้ง่ายง่ายครับเราเริ่มต้น
ใหญ่เลยจ้ะ เลี้ยงใหญ่เลย
อืมครับก็ไปจั่งซี้เรื่อยๆเลยครับแม่เนาะแม่นบ่ครับ
<laughs> แม่นเลี้ยงเลี้ยงใหญ่ไปเรื่อยๆอยู่ทางใต้นี่เต็มหมดเลยเนี่ย
ครับ
เปิดออกก็ได้มัน
โอ้หลายครับอยู่
นั่นน่ะ
มันธรรมดาเด้อครับเนี่ย
จ้ะ
แต่ละบ่อของเพิ่น
ค่ะ
แต่ถ้าเลี้ยงสิบคู่เนี่ยมันสิขยายพันธุ์บ่ครับแม่
อ่าขยอ่าถ้ามันบ่ตายมันก็ขยายแหล้วเนาะ
ขยายไปเรื่อยๆเลยมาครับพอโทษถึงคือสมมุติว่าผมเลี้ยงสิบคู่นี่ ผมก็เลี้ยงไว้ประมาณโดนปานใดครับมันก็สิเห็นออกดอกผลเป็นกลายเป็นลูกเป็นหลานขึ้นมา
สำหรับแรกๆบ่อของแม่นี่แม่เลี้ยงสิบเอ็ดเดือน
ครับ
สิบเอ็ดเดือนแม่เริ่มได้ขาย
สิบเดือนนะโอ้ใช้เวลาพอสมควร
อ่าเริ่มจากการตั้งต้นที่บ่อยากเลี้ยง ถือบังคับ
<laughs> แต่บังคับบ่ได้บังคับกันเนาะเนี่ย
เออ ลูกชายล่ะ
<laughs> คือใช่บังคับให้ลองมองดูบังดูสิครับว่าติ
อืมลูกชายล่ะเขาบ่ได้ว่าลองเบิ่งดูแล้ว
เอาเอามาเลยบ่ครับ
เขาส่งปูมาให้เลยฮอดหน้าบ้าน
<laughs> บ่
แม่มันนี่แม่นอีหยังน้อหั่นดอก
จุด นี่เนาะติ
มาเปิดเบิ่งมันอีกระปูก็เลยได้เลี้ยง
ครับ
อีโตนมันไปเฮาไปเบิ่งบ่อดิน
ครับ สิบเอ็ดพ่อประมาณสิบเอ็ดเดือนนะมันก็เริ่มมีลูกมี
จ้ะ
เฮาก็ปล่อยเลยบ่ครับลูกตัวลูกมันเนี่ย
สิบ เลี้ยงหกเดือน
ให้มันแยกแยกแยกคู่กันเลยบ่ครับ
อ่าหกเดือนนี่มันก็ ออกลูกน้อยแล้ว
หกเดือนบ่ครับ
จ้ะ
น้อยแล้วก็ แต่ยามมันออกลูกน้อยเราก็ปล่อยไว้อยู่นำกันเลยบ่ครับหรือต้องแยกบ่
สำหรับ ออกลูกน้อยเราต้องจับแยกออกจ้ะนี่ซุมนี่ปูสี่เดือน
อืม แยกออกมาเป็นชุดเป็นเขาเรียกว่าเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเนาะ
อ่า อ่าจ้ะซุมนี่เป็นปู
ตามช่วงวัยเขา
ปูหม้อหนึ่งหม้อสองซุมนี่
อืม
นี่ปูกำลังขี้ดื้อ
<laughs>
เด้
โอ
ปูหม้อห้นึ่งหม้อสองปู
โอ้
จ้ะ
หลายครับ
นี่คือปูสี่เดือน
เยอะใหญ่ประมาณนี้นะใหญ่ประมาณสองนิ้วโป้งเนาะสองเส้นสามเส้นมาครับ
จ้ะจ้ะ ประมาณสามเส้นครึ่ง จ้ะสามเส้นครึ่งเขาเอิ้น
โอ้เทียบใส่แม่พันธุ์เมื่อกี้มันจักเส้นประมาณจักเส้นแม่ผมลืมถามไป
อ่ากระดองสี่เส้นหดหกเส้นจ้ะพ่อแม่พันธุ์
ปาด
จ้ะของพวกเฮา
นี่ครับ
ตะกายนั้นไปย้ายตำแก้วเบิด บ่พ่อฮอดตำเออบ่พ่อฮอดตำแก้วพุ่น
<laughs> แซ่บไปเนี่ยครับ อืม
จ้ะนี่คือปูปูน้อย
ครับผม
มานี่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 เจ้ามานี่ เจ้าท้องตัวนี้
นะครับเพิ่งเลยครับ
พุ่นน่ะไข่เลี้ยงมืออยู่พุ่น
โอ้ ที่เดินกับท้องได้ตัวนี้
ได้จ้ะมันดื้อแต่คนยังดื้อ
<laughs>
อ่านี่เพิ่นท้องไข่เหลืองเออเฮอเลยนี่
อืม
จ้ะ
ก็บ่ยังยังกระถายมันเพิ่นฟักไปได้ลูกน้อยมา
อีก อีกสองอาทิตย์จ้ะนี่เป็นตัวดำเลยนี่
โอเค อืม
จ้ะ นี่ล่ะคันบ่ค่อยได้มาเบิ่ง
แล้วแล้วก็จับแยกไปอีกกลุ่มหนึงเป็นบ่อหนึงเนาะครับประมาณประมาณนี้บ่ครับ
จ้ะ แล้วมันนี่ติแม่หนึ่ง มานี่พากันลี่ท้องอยู่นำหมู่นี่
โอ้ยท้องเร็วจังเลย
เพิ่น แต่มันอยู่กับเฮาให้อาหาร เฮาเลี้ยงอีหลีเฮาให้อาหารมันมันจะกินอุดมสมบูรณ์เพิ่นก็ท้องได้ไวผสมพันธุ์
ครับ ท้องเร็วเป็นเป็นหนุ่มเป็นสาวเร็วนะก็เป็นคนเฮาเนาะ
จ้ะ ไปเฮาไปเบิ่งบ่อที่แรกๆที่แม่พาเอามาลงก่อน
ครับผม
อยู่นี่เด้อเจ้าเด็กน้อย
นี่เบิ่งตัวนี้หน่อยครับ แต่เพิ่นยัง
ปูได้สองอาทิตย์
ขัดแยกมายังบ่แล้วอยู่ นี่สองอาทิตย์ส่ำนี้เห็นบ่ครับแม่
จ้าละเด็กน้อยสองอาทิตย์
เล็กน้อยสองอาทิตย์ครับ
ตัวบ่อนี่หั้นก็ออกนี่เริ่มเริ่มคลอดสองสามมื้อ
ครับบ่อนี่ครับเนาะ
อ่ามันจะเป็นบ่อปูแม่ม่านผู้คลอดก็คลอดไม่ใช่ล่ะ
นี่ตัวหนึ่งอ่ะ
ไม่ตัวเล็กมันนะ
มันน้อยครับจนเดียวจะไปเห็นนะครับเนาะต้องสังเกตดีๆตัวเนี่ย
มันบ่อีหลีบ่เฮ็ดนะเพิ่นผู้น้อย
เป็นผู้เลี้ยงไม่ไม่มาเหยียบมันตายจริงเถอะ
ถ้าถ้าเลี้ยงมันมันละเอียดในการเลี้ยง
อืม
ค่ะซุมนี่คือปูแม่ม่าน
อืมครับมีมาเท่านั้นเลย
อืมมันจะมามัดมาเกาะอยู่นำทางข้างจ้ะนี่
ไม่เห็นไหมครับโอ้นี่นี่นี่ครับผมผมก็เห็นนี่เขาให้เป็นเขานะครับเนาะ
จ้าให้กินข้าวกินอาหารปลาดุกจ้ะกินใบตองคือกัน
ให้เป็นเวลานะครับเนาะอย่าให้เป็น
จ้าจ้าให้มื้อละสองเที่ยให้
อำเภอเนาะ ให้เฮาเฮามีวิธีการกะเกณฑ์มาที่ว่าให้หลายให้น้อยจังซี่บ่แม่ว่าบ่นี่ควรสิให้กี่กำมือหรือกี่ส่ำใดหั้นนะ
อ่า มีจ้า
ให้หลายเกินก็สิเน่าเสียแม่นบ่ครับนะ
สำหรับบ่อซุมนี้ให้ให้ข้าวส่ำอ่าหน่วยลูกชิ้นนี่ล่ะ
ไม่รู้ซิมเองโอ้บ่ได้หลายตัวนี้
เออบ่ให้หลายล่อเอาส่ำหน่วยลูกชิ้นนี่
ครับ
ถ้าเป็นหัวอาหารก็ให้บ่อละสามกรัม
อืมครับบ่ต้องย้านมันบ่อิ่มบ่ครับมันอยู่ได้เนาะ
โอ้ยเจ้าออกมาหยัง
เสือมันมีหลุดพร้อมบ่ครับแม่ <laughs> ทั้งเทียนบ่
<laughs> เออ
มันปีนผมเห็นมันปีนขึ้นนั่นทั้งอันกับตัวบอยด้วยแม่บางบางใดนี่
มันดื้อเนาะ
แสดงว่ามันดื้อเติบเนาะ
ดื้อละเนาะนี่ล่ะแรกๆแม่ซื้อมาแม่เอามาไว้นี่ล่ะ
ครับ
สี่บ่อร้อยคู่
ที่บอแรกๆนะครับเนาะ
จ้า
นี่ถือว่าเป็นบอจุดเริ่มต้นของคุณแม่เนาะ
บ่บ่เริ่มต้นเลยบ่ที่ใส่หนี้ให้เฮาคือสี่บ่อนี่ล่ะ
โอ้ใส่หนีเลยบ่ครับ
เออ
ถามถึงนี่รักจักจักรักรักรักได้แม่ที่ว่าใส่หนีเนี่ย
โอ้ยกะ
เริ่มต้นเนี่ย
พอได้กินได้ทาน
รัก
นี่เขาจะอยู่แบบนี้
ตัวนี้แม่ มองมามูลค่าในการเลี้ยงของแม่มันฮอดหลักแสนแป๊บหรือกายละแต่ละปีนะครับ
โอ้ยมันก็มันมันก็พอได้กินนี่ล่ะเดือนละห้าหกหมื่นพอได้ทาน
ป๋านี่ขนาดพอได้กินแน่เนี่ย
เออพอได้ทานได้กินได้ทาน
<laughs> เป็นผมเป็นสะออนครับพี่ครับ
<laughs> ว่าได้เสียค่าน้ำค่าไฟ
จะมีค่าดูแลค่าอย่างมาทางนี้เนาะ
อันนี้คือเพิ่นเริ่มเริ่มท้องผสมพันธุ์ในเดือนหนึ่งแล้วเพิ่นจะท้องได้ซ้ำนี่
ครับ
จ้ะระวังสังกะสีอันนี้คือเพิ่นผสมพันธุ์เดือนหนึ่งเพิ่นจะท้องได้ซ้ำนี่
อืมครับ
อ่าอันนี้เพิ่นจะเลื่อนออกมาท้องเพิ่นจะเลื่อนออก
ครับ
จากโตเพิ่นจ้ะ
โอ้ครับ
เพิ่นจะบ่ให้หลังถึกน้ำดอกถ้าตัวใดเพิ่นท้องเพิ่นจะอยู่เงียบๆ
เงียบแห้งๆครับเนาะ
อืมอยู่ดินแห้งมันก็พากันอยู่จั่งซี้แหล้ว เข้ามาเข้ามาอีแม่เซากวนแล้ว บาดนี้ บ่อดิน
ระหว่างเลี้ยงบ่อปูนกับบ่อดินมันมีความต่างกันจั่งใดแม่ในเรื่องของผลผลิตหรือว่าเรื่องของ ไอ้ขนาดตัวบ่เรื่องใดครับ
ในการเลี้ยง บ่อผ้าใบสำหรับแม่แม่เลี้ยงบ่ได้มันได้สามสิบเปอร์เซ็นต์หนึ่ง
อืม
บาดนี้ในการเลี้ยงบ่อซีเมนต์แม่ได้แปดสิบเปอร์เซ็นต์
มันอยู่ยั่งมันบ่ครับบ่เทียงเนี่ย
อ่า ถ้าเลี้ยงในบ่อดินนี่แม่จะได้เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
เป็นเก็บยากนะครับเก็บจั่งใดในเวลาแบบนี้
น้ำเก็บก็เก็บเอายามมื้อคืนจ้ะขึ้นเต็มเลย เข้าไปเปิดเบิ่งก็ได้มึงแม่ไปเปิดเบิ่งให้
ได้ครับผมครับ
พูดนะเพิ่นหาลบ มัน
โอ้มันลุยลุยเนาะมันร้อนแดดมันอยู่นำตามธรรมชาติมันเลยเนาะถ้าเว้าถึงนำเนาะ
มันฮ้อนแดด แม่เลยบ่ อ่าแม่บ่ถางหญ้าออกแม่ให้มันหลบหญ้า
อ๋อมันลุยเลยบ่ครับลุยกัดหญ้าเลยบ่ครับ
แม่นอยู่ในป่าหญ้า ปูมันหลาย
อยู่สุแก่เลยครับบางเที่ยก็ดีเนาะ
เฮาอั่นเฮาเอาออกจั่งใดปูเฮาก็ตากแดดตั่วพู้นน่ะ
อืมปลาส่วนนั้นลีอยู่นำนี่ครับเต็มเลยครับ
จ้าพู้นน่ะ พู้นน่ะเพิ่นฮ้อนแดดบ่บ่บ่เอาหญ้าออกเด้พู้นน่ะ
อืม
จ้า
มีสุแก่สุมุมเนาะเลยครับ
<laughs> พู้นน่ะ <laughs> ย่างแรงได้ติ
ย่างซื่อบ่บ่ระวังเหยียบเป๊ะเลยครับ
เหยียบเพิ่นตั่วพู้นน่ะ จ้า
เสียงมันเสียงมันย่างอยู่
พู้น
ว่า
ปูปูอยู่นี่สำหรับบ่อดินอยู่นี่พวกเราเฮ็ดเป็นบ่อคลอด
ครับ
เนี่ย
บ่ขอดตรงไหนครับแม่
บ่เฮาบ่ทำคลอดนี่ปูซุมนี้ได้สองเดือนนี่
มันอยู่ป่าปลายกันเบิดเลยบ่ครับเนี่ย
อ่าแม่เอาลงมาคลอด
ปะปนกันปะไปเลยบ่ อืม
ปูตัวนี้ได้สองเดือนสองเส้นนี่วัดกระดองมานี่ อีแม่เอาลงมาคลอดใส่บ่อดินอ่า ได้สองเดือนหนึ่งพันสองร้อยแม่อยู่ในบ่อนี่
ครับ
สำหรับกระเบื้องกระเบื้องร้อยสิบแผ่น
อ๋อ
แม่เฮ็ดเป็นบ่อคลอดเลยบ่ต้องไปอนุบาลในกะละมังในอิฐในปูนมันจั่งได้หลาย
ปล่อยไว้เลยครับตามธรรมชาติ
อ่าจ้าปล่อยไว้เลยเวลามันตกออกมาปั๊บมันสิหมุนเข้ารูเลย
ลี้ของมันเองเนาะ
จ้า
เอาตัวรอดเอาชีวิตรอดมันเนาะ
จ้าถ้ามันหมุนเข้ารูปั๊บเพิ่นเพิ่นสิรอดเลยบ่มีไผกินเพิ่นได้ จ้า
อืม
ถ้าบ่มีไผกินเพิ่นได้ เพิ่นก็รอดพอได้สองเดือนเราจั่งมาเก็บขึ้นไปขุนขาย
ครับ
นี่เพิ่นตกออกมารูเพิ่นได้นี่
โอ้เพิ่นเลยครับเนี่ย
จ้านี่รูเด็กน้อย <laughs> นี่รูเด็กน้อย
<coughs>
นี่บ่นี่
โอ้
โอ้ มันลีอยู่ในนี่หมดเลยเนาะ
มันหลีอยู่ในนี้เบิดเลย แสดงว่าคันเรา ไล่รื้อเบิ่งอีหลีเห็นซุหม้องนะครับเนาะเห็นซุอั่นกระเบื้องเนาะ
จ้ามันมัน
แต่อยู่นี่เราใช้กระเบื้องเป็นหลักแม่นบ่ครับแม่ในการที่เฮ็ดเป็นหม้องอยู่อาศัยมันเนาะ
ก็ใส่แหน่ก็บ่ก็บ่ว่าหลายให้หญ้าเป็นหลักให้หญ้าให้ก้านบักพร้าวให้ต้นกล้วย
ครับ อืม ครับ
เป็นร่มเย็น
ผสมกันไปเนาะครับ
จ้า
เอาละครับแม่ครับวันนี้ก็สมมาพระควรนะครับอยากรบกวนแม่อันได้ฝากอิหยังสู่พี่สู่น้องเราฟังครับว่ามันมันเป็นจั่งใดมันเป็นตาเลี้ยงบ่คันสนใจสิจั่งใดได้แหน่ครับนี่ครับ
ก็ถ้าพี่น้องเฮาผู้ใดหนี้หลายก็มาเลี้ยงปูคือยายพรเด้อพอได้ใช้อยู่ <laughs> เดือนละห้าหกหมื่น
นี่ขนาดพอได้ใส่เลยครับเนี่ย
<laughs>
โอ้ยส่วนเลี้ยงรวยนี่ว่าเดือนละเป็นแสนไปแล้ว
จ้า แต่ก่อนนี่แต่ก่อนนี่ลูกเอาให้มาเลี้ยงก็บ่อยากเลี้ยงดอกจ้ามัน
ครับ
หนี้หลายจักสิเฮ็ดจั่งใดหนี้หลายจั่งสิได้ใช้หนี้เอาปูมาให้เลี้ยงก็เสียเวลาจ่มซั้นแหล้ว
อืม
เอาไปเอามาเลี้ยงมันได้ของเขาอีหลี
คิดกลายเป็นความ
เออ
โชคดีไปครับเนาะ
ก็เลยเออก็เลยภูมิใจในลูกภูมิใจในความความคิดของเขาล่ะไปคนรุ่นใหม่
เราคิด ครับแต่สำคัญก็คือตัวแม่เองนะพร้อมนะครับที่พัฒนาดูแลจนกิจการใหญ่ขนาดนี้นะครับเนาะ
จ้ะ จ้ะ จ้ะมันก็มันก็ยากอยู่ที่สิเฮาออกจากอาชีพเก่าเก่าเฮาพวกเฮ็ดนาเฮ็ดไร่ปลูกผักสิยาก
ครับ แสดงว่าแสดงว่าแม่ก็คือทั้งในทั้งหน้าคือบ่ได้เฮ็ดเล่นบ่ครับเนี่ย
ยาก อ่าเฮ็ดกินอยู่นาแต่ว่าสวนนี่ห้าสิบไร่แม่เลิกเลย
ให้กินซื่อ เท่าเลย
เซาเด็ดขาด
อันพื้นที่เฮาหลายปานใดครับแม่เนี่ย
โอ้อยู่นี่ได้สิบเจ็ดไร่หนึ่งบ่หลาย
สิบเจ็ด
อ่าแต่แม่เช่าที่
อืม
<laughs> แม่เช่าที่ปลูกผักหลายห้าสิบไร่
ครับก็เลยบ่ละนี่แหละเอาตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้อย่างเดียวพอ
ก็แม่เฮ็ดสวนมาห้าสิบไร่
ครับ
ยี่สิบเจ็ดปีแม่เป็นหนี้เก้าแสนกว่าแม่มาเลี้ยงปูสองปีแม่หมดหนี้เก้าแสน
นั่น เบิ่งเบิ่งเอาด้วยครับพี่น้องฟังเอาด้วยครับ
<laughs> แล้ววันนี้พอแต่หนี้หมดแม่ตัดสินใจเซาเฮ็ดสวนเลย
อืมครับ
มีแต่ได้ได้อยู่เงินแต่ว่าหันหลังไปหนี้กองอยู่ทางหลัง
หนีตามมาเนาะ
หนี้หลายจ้ะก็เลยรู้แล้วว่าอีปูนี่มันเลี้ยงเฮาได้อีหลีตอนนี้เฮาเลยเซาเฮ็ดสวนเลยซื้องัวซื้อควายมาเลี้ยงเล่น
ครับ ครับ ครับ
ขายปูได้ <laughs> จ้ะ
<laughs> ดีแล้วแม่ครับโอ้ชื่นชมครับ
จ้ะ
แต่ที่นี่ถ้าเว้าถึงเนาะคือมันก็เฮ็ดให้เราอยู่มีอาชีพหนึ่งได้แล้วทีนี้เวลาการตลาดอะแม่ครับผมสงสัยว่าตลาดเนี่ยเรามันเป็นจั่งใดครับไผเป็นคนมารับมาซื้อเราต้องเอาไปขายจั่งใดจั่งซี้นะครับ
การ
เล่าสู่พี่น้องฟังหน่อยครับ
การตลาดสำหรับของของของฟาร์มเฮานี่พวกเฮานี่สิเป็นจัดเป็นกลุ่มวิสาหกิจเนาะจ้ะเดี๋ยวนี้การตลาดพวกเฮาเปิดเพจขายอย่างเดียวจ้ะ
ครับ อืมจากทางไกล
จ้ะ
ออนไลน์คือว่าเนี่ย
อ่าส่ง
ฮอดปั๊บฮอดปั๊บเดี๋ยวเคอลงเคอรี่ผมเอาสู่ฟังให้แม่ส่งเคอรี่ไปนะครับ
จ้ะส่งส่งได้เบิดจ้ะส่งเคอรี่ส่งน้ำพริกส่งปูดองพวกปูก็ส่งรถตู้ส่งไปรษณีย์ไปจ้ะ
ครับแม่นครับ อืมระบบขนส่งเรามันสะดวกคือ
อ่าส่งได้ทั่วประเทศ
สะสะดวกหลายเนาะเอาบัดปูนเราส่งมันบ่ตายบ่แม่
อ่ามันมีชีวิตมันตายจ้ะแต่เราก็ต้องแถมเพื่อเพิ่นไป
ก็สิมีตายแหน่
ตายจ้ะเพราะมีชีวิตเพิ่นต้องตาย
อื
<laughs> แต่ว่าก็บ่เกินอ่าประมาณสองเปอร์เซ็นต์
ม ก็สิ
อ่าประมาณนั้น
เหลือให้ถึงเพิ่นมือเพิ่นอยู่แล้ว
จ้ะสองเปอร์เซ็นต์
ว่าแต่เขาเจ้าเขาเจ้าส่งทันทีเนาะ <laughs> บ่ส่งช้าเลยเรา
จ้ะ จั่งส่งไปอุบลจั่งซี้สองมื้อฮอดอุบลนี่ ตายสองตัว
โอ้มันทนกันตัวเนี่ยแสดงเขาต้องมีวิธีการใส่น้ำใส่หยังใส่เน่านั่นนี่มันเนาะอากงอากาศเปิดแน่ครับ
เออ ส่ง อ่ะ จ้ะ ส่งไปแถวภาคใต้จั่งซี้ก็ตายสี่ตัวแถวนครศรีธรรมราชแถวเชียงใหม่ก็ส่ำกันประมาณนั้นจ้ะ
อืมครับผม
<laughs>
สั่งกัครับแม่ครับผู้ใดสนใจผู้ใดอยากได้ความรู้เพิ่มเติมจากแม่ก็ติดต่อแม่พรแม่พรเพ็ญเนาะ
จ้ะ จ้ะ จ้า
ได้ที่เบอร์นะครับขออีกทีครับ
อ่าเบอร์โทรศูนย์แปดหนึ่งเจ็ดหกเก้าแปดเก้าแปดเจ็ดจ้ะ
ครับ
ยายพรจ้ะ
ท่าน ท่านโทรมาบ่คักอยากเข้ามาเยี่ยมชมมาขอความรู้จากคุณแม่โดยตรงเลยก็ได้นะครับนัดหมายเวลานัดหมายกันเนาะ
เออ จ้ะ กะคันโทรบ่ติดก็โทรดูๆเอาคือว่าหั่นล่ะเบอร์มันหลายเบอร์ซ้อน
ครับ อืมครับผมครับ
<laughs> จ้า
ครับผมครับสำหรับวันนี้ครับอ่ารายการเบิ่งอีสานบ้านเฮาครับต้องขอบแล้วก็ขอบคุณแม่ครับอีกครั้งหนึ่งนะครับ
จ้าขอบคุณหลายๆ
แล้วก็ขอบคุณครับผมแล้วก็ขอบคุณ
ที่มาเยี่ยมชม
ครับแล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมนะครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้เนื้อที่กว้างขวางครับ
มันก็สิของมันธรรมชาติอยู่ในนี่อัตราการรอดมันหลายพุ่นเต็มเงาผักอยู่พุ่น
เกาะกันอยู่
เออ
บ่อนี่หลายบันไดครับเนี่ย
บ่อนี่ไร่เดียวจ้ะ
ไร่เดียวครับ
จ้ะบ่อนี่ไร่เดียว
ปล่อยหลายบันไดแม่ปู
บ่อนี่เอาลงสองพันกูคือกันเพราะมันบ่อใหญ่
อืม สองพันคู่
อ่าได้หกเดือนเริ่มมาเก็บขึ้นได้เลย
อืมครับ
เก็บลูกขึ้นไปอนุบาลไว้บ่อซีเมนต์ขายได้เลย
ครับ
จ้ะ
ตีก็ข่าวตีเป็นเงินข่าวเนาะ
จ้ะ
ไอ้พันสองพันคูคนละแปดสิบ
<laughs>
แปดหมื่นแม่
อืม <laughs> เท่านั้นละ
แสนกว่าบ่เนี่ย
<laughs> บ่หลายดอก <laughs> เออ
ว่าอะไรเนาะ
<laughs>